สบายดีทุกคน คลิปนี้ก็สิยาวแหน่เนาะ สิพาทุกคนออกไปทุ่งนาเด้อ สิพาออกไปเลี้ยงงัว ออกไปเลี้ยงงัว ออกไปหาหน่อไม้ แล้วก็หาหน่อไม้ แล้วก็ขุดจิหล่อนำ คลิปนี้มันก็สิยาวแหน่ ไปกับแม่สองคนมื้อนี้ค่ะ บัดนี้มาฮอด ใกล้สิมาฮอดทุ่งนาแล้ว งัวก็เหลืออยู่สามตัวบัดนี้ จ้า ย่างไปเรื่อยๆบัดนี้ค่ะ ย่างไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ไปฮอดนาแล้วบัดนี้ค่ะทุกคน ฮอดนาแล้วเด้อบัดนี้เด้อ ฮอดนาตัวเอง จากนั้นเราก็มานั่งเล่นในร่มพรรษาบัดนี้ค่ะ นั่งเซาเมื่อยก่อน ป่าข้าวงามงามทุกคน ข้าวปีนี้ก็งามแรง ข้าวปีนี้ นั่งเล่นจักหน่อยแล้วก็ออกไปหาขุดจิหล่อคือเก่าบัดนี้ พาทุกคนมาเลาะเบิ่งข้าวงามงามเด้อจ้า ข้าวฟ้าสุกเขียวเหลืองอมเหิมอยู่ งามจ้า บรรยากาศดีแรง ก็สิมีร้อนแหน่ ลมแหน่แบบนี้หั้นนะทุกคน มันก็มีปะปนกันไปหั้นน่ะ ป่าพวงข้าวแบบงาม งามแรงพวงข้าว งัวน้อยเพิ่นก็บ่ได้กินหญ้า เพิ่นก็เล่นของเพิ่นอิหยังหั้นแหละ เล่นอยู่หั้น หั้นก็เปลี่ยนกันขุดกับอีแม่เนาะ เพิ่นขุดแล้วก็ข้อยก็ขุด บัดนี้เราเปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันเซาเมื่อยจ้า เปลี่ยนกันขุด เปลี่ยนกันเซาเมื่อย จั่งหั้นก็ อือ ได้หน่อไม้แล้ว แล้วก็ไปนั่งเซาเมื่อยอยู่ในกกเปือยบัดนี้ ป๊า พวงข้าวแบบงามแรงอีหลี งามแบบลมก็เย็น ธรรมชาติแบบบ้านเรานะทุกคน ป๊า งามแรง เบิ่งลมชมวิวนำกันจ้าทุกคน สวย ข้าวทุ่งนา ท้องฟ้าก็งาม ท้องฟ้า สวยสวย